ตินตินใจร้ายเส้อไมถึงเ,เป็นแบบนี้ฮะตินมาที่หลังเนี่ยแล้วม,มีใครเขาทำอะไรตินเลยนะฮะตินมาที่หลัง,ขงเขาเนี่ยเขาก็ให้อยู่ด้วยดีๆเนี่ยแล้วทำามตินใจร้ายอ่ะฮะจะรักที่ กับคนอื่นด้วยดูเห็นไหมเนี่ยเขากลัวหมดแลวเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเขาไม่ทําอะไรเนี่ยเขาไม่ทําอะไรทั้งที่เขาก็ไม่ชอบเนี่ยมาดูดูมันหน้าตีนมขมือถึงแงข็งใสเขาใหญ่เลย ไปลุกได้แล้ว